มีปัญหาท่อน้ำแตกฉุกเฉินหรือว่าไม่มีข้อต่อนะครับ เรามาแก้ปัญหาด้วยการนำขวดนะครับ ขวดน้ำดื่ม มาชมวิธีการกันเลยครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องSom a2m นะครับ คลิปนี้เราจะมาชมวิธีการนำขวดน้ำดื่มนะครับ ขวดน้ำดื่มที่เราดื่มหมดนะครับ อย่าทิ้งนะครับ ขวดนี้คุณภาพดีนะครับ ขวดน้ำดื่มเกลือแร่วิตามินนะครับนี่ครับ เราจะนำคอขวดนี่นะครับ คอขวด เดี๋ยวเราจะมาชมกันครับ ท่อน้ำแตกหรือว่าเราต่อท่อน้ำข้อต่อไม่พอนะครับ เรามาใช้ขวดนะครับ นี่นะครับ เราจะตัดนะครับ ตัดบริเวณคอขวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดบริเวณคอขวดตรงนี้ เราจะใช้ตรงคอขวดนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเราตัดออกมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายหรือว่ามีดขูดบริเวณนี้นะขูดบริเวณนี้ให้มันเรียบๆนะครับ ก็จะได้เข้ากับท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC นี้ขนาดครึ่งนิ้วนะครับ ครึ่งนิ้วหรือว่า4หุ่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งเวลาเราแก้ปัญหานะครับ ถ้าไม่มีข้อต่อเราก็ฉุกเฉินเราใช้ได้ นี่ก็ใช้กาวแบบนี้นะครับ กาวทาท่อ PVC นะครับ ทาเข้าบริเวณด้านในนี้ครับ เราจะสาธิตให้ดูนะครับ ขวดคอขวดนี่แข็งแรงมากนะครับ ขวดน้ำดื่มเดี๋ยวนี้บรรจุภัณฑ์เขาทำมาแข็งแรงมากเลยครับ นี่ครับ เราอย่าทิ้งนะครับ ทิ้งเป็นขยะ เรานำมาใช้ประโยชน์นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ เดี๋ยวเราต้องทาตรงนี้ด้วยครับ นี่ครับ เราก็ดันเข้าไปแบบนี้นะครับ ดันเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งตรงนี้นะครับ นี่ครับ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันครับ ด้านหนึ่งเราก็ทาแบบเดียวกันครับ นี่ครับ ทาบริเวณรอบๆ เราจะสาธิตให้ดูนะครับ เป็นอีกวิธีการหนึ่งแก้ปัญหาที่เวลาไม่มีข้อต่อนะครับ นี่ครับ ก็ดันเข้าไปกันครึ่งทางนะครับ คนละครึ่งนะครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ ให้สนิทแบบนี้ครับ ก็จะได้ข้อต่อที่ใช้ได้ในยามฉุกเฉินนะครับ เมื่อเจอท่อน้ำแตกก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ท่อน้ำถ้าเวลาเราไปเจอท่อน้ำแตกก็ปิดวาล์วก่อนแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็ตัวท่อนี้ตัวคอขวดนี้นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้ครับ ครับก็เป็นการแก้ปัญหาฉุกเฉินได้นะครับ เมื่อท่อน้ำแตกหรือว่าเราต่อท่อน้ำใช้ ไม่มีข้อต่อไม่พอนะครับ เราก็ใช้แบบนี้นะครับ เป็นวิธีการ แก้ปัญหานะครับ ใช้ได้ครับกับคอขวดนะครับ คอขวดน้ำดื่ม ก็เป็นสาระดีๆจากช่อง Som a2 M นะครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Som a2 M ด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับ สวัสดีครับ